คนและวันนี้นะเราก็เป็นเจ้าแรกนะครับ เจ้าเดียวของประเทศไทยนะครับ ที่เปิดตัวพรีวิว ZHiyun Smooth Q4 นี่ครับที่อยู่ด้านหลังผมเลยนะ วันนี้นะผมก็จะมาบอกความแตกต่างครับ ระหว่าง ZHiyun Smooth 4 และก็ gimbal รุ่นอื่นๆครับ ผมในฐานะที่เป็นแฟนของ ZHiyun มานะครับ ตั้งแต่ Smooth 4 นะครับ แล้วก็มา Q2 Q3 นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น Q4 แล้วในตัว Q4 ก่อนหน้านู้นนะครับ ปี 2 ปีที่ผ่านมาก็ขายระเบิดระเบ้อกันทีเดียว ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ผมเห็นและว้าวเลยนะครับเพื่อนครับก็คือนะครับไอตัว flashlight ที่เอาไว้ถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยมันสามารถที่จะ swap ไปด้านหน้าและด้านหลังได้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับไอตัว DJI Osmo Mobile 5 เป็นอย่างมากนะครับ แต่เพื่อนเห็นไหมครับด้านหลังผมที่มันสามารถยืดแบบไม้เซลฟี่ได้ Osmo Mobile 5 ก็ทำได้เหมือนกันครับ และก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็ไม่ค่อยแตกต่างกับ gimbal รุ่นอื่นๆ หรือยี่ห้ออื่นๆมากนะครับ ก็เซตนี้นะครับเป็น combo set ซึ่งมันก็แถมมาให้ทุกสิ่งอย่างเลยครับสำหรับ flashlight นะเพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมได้ครับ สามารถปิดได้ทั้งบนติดได้ทั้งด้านล่างเลยครับ เพิ่มความสว่างให้กับตอนถ่ายตอนคืนได้ดีมากนะครับ โดยเฉพาะนะครับหน่วยล่าท้าหมีนะฮะรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแอป Camera ก็โหมดที่โดดเด่นอีกโหมดนะครับเพื่อนครับก็จะเป็นโหมด FPV นะฮะเป็นโหมดที่ ทำ fake โดรนได้นะฮะซึ่งถ้าเพื่อนไปในสถานที่เป็นหน่วยราชการหรือว่าเป็นสนามบินในเขตห้ามบินนะครับ ก็สามารถที่จะทำ fake โดรนได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยไม่ต้องพึ่ง พวก Insta 360 นะครับ ไม่ต้องพึ่ง GoPro เลย และมันก็มาพร้อมกับแอป Kami นะครับ ซึ่ง เป็นแอปที่แยกมาต่างหากจาก ZHiyun เดิมนะครับ ไอตัวนี้คือพัฒนามานะครับ มันก็จะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันพวก preset ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ และถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดหัวใจ กดติดตามนะครับ และถ้าเป็นไปได้นะครับ ขอคนละ1แชร์ และถ้าเพื่อนๆคิดว่าอยากจะได้นะครับ ก็ให้พิมพ์คำว่าอยากได้ลงมานะครับ เราก็ จะส่งให้นะในราคา pre-order นะครับ เป็นราคาพิเศษสำหรับเพื่อนนะครับ แค่ 5 ท่านแรกเท่านั้น